เป็นเด็กเก็บบอล1 วัน
เหมือนทำหน้าไม่พอใจ ครูออกบอลเร็วแล้วเหมือนเขาจะเล่นช้าไง
ทำหน้าที่เป็นถือธงแฟร์เพลย์ ตื่นเต้นมากเลยตอนนี้เป็นงานสบายจริงหรือไม่ สวัสดีครับผม wanzvlog นะฮะวันนี้ผมจะมาเป็นเด็กเก็บบอล1 วัน หรือที่เรียกกันว่า ball boy นะฮะอาชีพนี้ก็จะเป็นอาชีพที่พวกนักกีฬาหรือว่านักบอลเนี่ยเคยผ่านจุดนี้มาแล้วนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเรียกว่าอาชีพมันก็ไม่ใช่นะฮะเพราะว่ามันแค่ job เสริมรายวัน หรือว่าเป็นรายทัวร์นาเมนต์ที่เขากำหนดมาในรายการแข่งต่างๆนะฮะ ก็จะมีแบบระดับจังหวัด ระดับนานาชาติ ระดับประเทศ ระดับโลกอะไรเงี้ยนะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาทำให้ทุกคนดูว่า texture งาน ball boy เนี่ยมันจะสบายหรือว่ามันจะเหนื่อยแค่ไหน และมันดียังไงไปกันเลย นี่เพราะว่าเรารับหน้าที่มาถือธงเข้าสนามนะฮะ เฮ้ยมึงเป็นอะไรฮะ นี่ฮะ เราจะมาซ้อมถือธงกันนะครับผม แต่ ตอนนี้พวกเราก็ได้ทำการประชุมว่าใครอยู่จุดไหน ใครทำอะไร ก็แบ่งหน้าที่กันไปนะฮะ ส่วนผมเนี่ยทำหน้าที่เป็นถือธงแฟร์เพลย์นะฮะ ในการถือธงต้องใช้คนประมาณ 12 คนนะ เพราะว่ามันมีทั้งหมด 3 ธง ธงละ 4 คน มันจะมีธงฝั่งทีมเยือน แล้วก็ทีมเหย้า แล้วก็ธงตรงกลางเนี่ยจะเป็นธงแฟร์เพลย์อันที่ผมถืออยู่เนี่ย มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็แค่ถือแล้วก็เดินเข้าสนามเนี่ย มันจะมีจุด mark ของมันอะ แล้วก็หยุดใช่เนี่ยตรงเนี้ย หยุด ปุ๊บแล้วก็นั่งยองๆ จะบอกว่าตอนนั่งเนี่ยมันโคตรเมื่อยมากเลย แต่มันก็ดีนะ เพราะว่าได้ใกล้ชิดนักเตะด้วย เอาเป็นว่า เราไปชมกันเลย ไปพร้อมฮะตอนนี้เราก็กำลัง จะถือธงเข้าสนามเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะติดกล้องไว้นะที่หน้าอก แล้วก็เราก็ ก็เดินเข้าไปนะพร้อมไหมครับ บอย
พร้อมไหมครับ
พร้อมพร้อม พร้อม
พร้อมแล้ว
พร้อม
พร้อมแล้ว let's go
ไม่มึงอะตึงๆหน่อย ไม่หน้าตึงๆหน่อย
พร้อมยัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ข้างหลังตรง
ไม่ตรงอ่ะพี่ ข้างหลังเราก็จะเป็นนักเตะทั้งสองทีมเลยนะ ตื่นเต้นมากเลยตอนนี้ เราจะได้ลงสนามแล้วนะทุกคน วันนี้หลายๆฝ่ายก็พร้อมแล้วนะ แบะพร้อมไหม พร้อมพร้อม เนี่ยเราต้องดึงธงให้ตึงๆเลย ตื่นเต้นมากเลยตอนนี้ตื่นเต้น ธงชาติไทยขึ้นแล้วนะตอนนี้ โคตรตื่นเต้นเลย แล้วสนามคนเยอะด้วยนะทุกคน ตื่นเต้นจัดเลยบอกเลย เกือบไม่รอด ตื่นเต้นจัดเลยตายดิ โคตรตื่นเต้นเลย ไม่กลัวกล้องมันตกไงแล้วกูโดนด่าเดี๋ยว เราถือธงอะไรเสร็จแล้วก็มาทำหน้าที่เก็บบอลโดยผมเนี่ยได้รับหน้าที่มาเก็บบอลข้างบนอัศจรรย์นะครับเวลานักเตะแบบเคลียร์หรือว่าเตะออกนอกอัศจรรย์เนี่ยพวกผมเนี่ยเป็นคนเก็บตรงนี้มีทั้งหมด4คนแล้วก็อีกจุดหนึงก็4คนนะครับ และในส่วนหน้าที่เก็บบอลข้างสนามเนี่ยผมได้รับหน้าที่ให้ทำในแมตช์หน้านะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวบอลไปทางนู้นมึงเก็บนะ
อืม
แล้วพอไป
ถ้าอยู่ข้างหลังอะ
ข้างหลังเดี๋ยวกูเก็บเอง
เดี๋ยวนะ ได้
ตอนนี้เขาก็เซตเกมอยู่นะไม่มีอะไรเดี๋ยวบอลออกหลังเดี๋ยวผมก็ไปเก็บให้แค่นั้นแหละ แคชเจอร์มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก
อะไรวะเมื่อกี้กูส่งบอลประตูมันเหมือนทำหน้าไม่พอใจอะ
ทำไม ใช่เหรอทำไมอ่ะ
เออเหมือนกูออกบอลเร็วแล้วเหมือนเขาจะเล่นช้าไง เขาเลยต้องรีบเล่นเหมือนเสียจังหวะ
อ๋อ <laughs> เหมือนเขานำแล้วไงใช่ป่ะ
เออใช่เขานำอ่ะ
อ๋อ มันส่งเร็วเกินเนี่ย
ใช่บางทีเขาจะดึงจังหวะให้นักเตะเขาไงบางทีก็ไม่รู้ไงเราก็ออกบอลเร็ว
เออ เออว่ะทุกคน บางทีก็แบบอาจจะถ่วงเวลาแล้วก็ต้องแบบ ดีเลยให้เขาด้วย และบางทีบางคนเนี่ยประตูบางคนก็แบบรีบแล้วก็ต้องรีบส่งให้เขาอ่ะ
แต่จังหวะ
เออ
ก่อนหน้านั้นนะกูออกบอลช้า
ฮะ
กรรมการก็มองหน้า นี่บางทีเราไม่รู้อีก ใจเขาใจเราอะ
แล้วก็ทำหน้าที่ของเราไง
ใช่
บวกวะเปิดเลย เปิดเลยเนี่ยกรรมการอยู่เนี่ยเปิดเลยเปิดเลย
มาอีก
เวลาปวดหรือว่าจะเข้าห้องน้ำเนี่ยก็ต้องมีคนแทนนะฮะนี่เลย
ด้านบน
คนแทนอยู่ข้างบนนะอัศจรรย์
ข้างบนก็จะมีคน standby รอเก็บบอลที่ขึ้นไปบนที่นั่งเชียร์
ใช่ใช่ ก็สบายอยู่นะงานเขาอะไม่ค่อยหนักอะไรมันใช้เวลานานหน่อยที่นั่งของเราก็จะนั่งข้างๆตากล้องนะฮะ เนี่ยตากล้องก็อยู่ฝั่งซ้ายของเรานะแล้วก็ฝั่งขวาของเราก็จะเป็นเปสนามอ่ะเปสนามก็4คน นี่เลย
ครับวันนี้เรามาเป็นเปรสนามครับปวดเนื้อปวดตัวมาได้ครับ
นี่นะครับ นี่เปของเรานะดูเปครับดูเปครับดูเปนี่เปครับ นี่หน้าที่ของเรานะ
มุดเวลาจังหวะนักเตะล้มลงพื้นเนี่ยแล้วสนามมันเปียกใช่ไหมเราก็ต้องเนี่ยเอาไม้ถูพื้นเนี่ย เข้าไปถูในสนาม ได้งานแล้ววะ ก็สโคปก็จะมีประมาณนี้นะ
บางทีก็จะมีปัญหาเก็บบอลสองฝั่งส่งบอลพร้อมกันออกบอลพร้อมกันนะไม่รู้จังหวะ
อ๋อ เออว่ะสิ่งที่ต้องระวังนะครับก็คือเวลาบอลออกใช่ป่ะแล้วทีนี้เราก็สื่อสารกับอีกฝั่งนู้นอะไม่รู้เรื่อง ก็คือ บางทีเราจะโยนเข้าไป
เขาก็จะโยนเข้ามา
2 ลูกทีเดียวฝั่งเราโยนฝั่งเขาโยนทีนี้โดนด่าเลยแล้วก็ต้องสื่อสารให้ดีนะครับมันจะแบบมีผลต่อในเกมด้วยถ้าเราโยนพลาดเนี่ยบางทีอาจจะทำให้เขาได้ประตูอีกฝั่งได้เสียประตูนะฮะมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดแหละ
เปลี่ยน
พี่ปิงไม่ต้อง ไม่คือบางทีเขาแบบ จะแบบ delay เกมไงเขาแบบชะลอเกมเขาก็เก็บเองอย่างเงี้ย
อ๋อ มันอยู่ในสนามอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
บางทีมันก็ไม่ต้อง ใช่ นี่เป็นไง บอลบอยที่ไม่ใช่เก็บบอลอย่างเดียวนะ เป็นพักครึ่งแรกครับ
แล้วโดนตีนกูไงประเด็น
ก็เก็บบอลก่อนเพราะว่ากลัวนักเตะเอาไปเล่น พักครึ่งแรกก็จะพัก15 นาทีนะทุกคน ไป let's go เหนื่อยไหม
ก็ไม่ได้แย่ครับงานนี้
มันไม่มีงานไหนไม่เหนื่อย ไปทำหน้าที่ต่อ ครับตอนนี้ก็จบเกมไปแล้วนะครับส่วนคนที่ไม่ได้ทำหน้าที่เหมือนกับว่าเป็นเปเป็น เด็กเก็บบอลอะไรเงี้ย อยู่นิ่งๆดิก็จะต้องมาเก็บขยะตรงนี้เนี่ยใช่เก็บขยะแล้วก็เก็บขวดที่นักเตะเขากินเมื่อกี้ส่วนพวกเราก็สามารถเข้าไปพักที่ห้องพักบอลบอยได้เลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมห้องพักบอลบอยกันนะครับ
สูง
นี่ฮะก็จะเป็นห้องพักของพวกบอลบอยทั้งหมดเลยนะครับก็จะมานั่งเล่นอะไรเงี้ยก็จะนอนอะไร จะนอนได้หมดเลยนะครับแล้วก็ไปกินข้าวอะไรก็ได้นะครับ ก็จะมีน้ำให้กินด้วยนะครับมันจะเป็นนี่ฮะน้ำมีบริการสวัสดิการดีหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีหมวกกันน็อกของใครไม่รู้นะครับก็มึงนะครับใส่ไปเลยนะครับ ใส่ดิมึงก็ใส่ดิ นะครับก็จะมีถังขยะ แล้วก็มีอ่างล้างมือนะครับสามารถล้างได้เลยนะครับแล้วก็จะมีที่อาบน้ำ ที่อาบน้ำก็ สะดวกสบายดีนะมันจะสวยอะไรเงี้ย
คน เขาจะรู้กันไงเหรอวะ
ตรงนี้ก็จะเป็นที่อาบน้ำเหมือนเดิมก็แล้วก็ที่ฉี่
เรารู้ไงแต่คนจะไป
นี่เลย สะดวกดีนะครับทุกคนแล้วก็จะมี ที่ขี้นะครับ
จริงมากเลยดิ
ใคร
ก็ได้ ก็ได้
พี่
เป็นเหมือนจะเป็น
ไม่ใช่พี่โจ้ มั่วมึงนี่ ก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็คีย์การ์ดเขาก็จะให้คนละใบนะฮะก็จะมีทุกคนเลย
ไม่กูยัง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ก็จะมีกันทุกคนแล้วก็เสื้อคนละตัว คีย์การ์ดเป็นของ KFC นะฮะ
AFC
AFC AFC นะฮะนี่เป็นชื่อของเราเลยเดี๋ยว ก็ประมาณนี้ฮะ
UUL
ทำงาน ยืน
ไป ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราต้องไป เป็นการ์ดให้นักเตะนะครับเพราะว่า หลังจบเกมนักเตะก็จะเดินออกขึ้นรถบัสนะครับผม ไป เฮ้ยไม่ใช่นักเตะไม่ใช่นักเตะไม่ใช่นักเตะ ไม่ใช่นักเตะ แม่งนี่ครับก็เป็นพี่แม็กคนที่ support ในคลิปนี้ ใช่
ขอบคุณครับ
ก็ตั้งแต่ขออนุญาต อะไรนะ อ๋อเป็นแถวเลย
ถ่ายตรงนู้นดิ
ตอนนี้ก็รอทีมชาติฮ่องกงออกมานะครับคันนี้ก็จะเป็นคันของ ทีมชาติฮ่องกงนะครับผม แล้วก็มาเป็นหน้าที่การ์ดนี่นะครับ ส่วนทีมชาติไทยนู่นจะเป็นคันนู้นนะครับเดี๋ยวเขาก็จะเอาเข้ามา
ไหนอ่ะไหนอ่ะ พี่ทำม็อบด้วย
ใช่ใช่
เฮ้ยเฟี้ยวจ้าไหนพี่
จริง
เอ้ยเปิดช่องเปิดช่อง อะไรของเรา อะไรของเราเอ้ย
ไอ้นี่ไงเนี่ยถ่ายเด็กๆเนี่ย
ใช่เนี่ยดูฟันดูฟัน
เฮ้ยพี่ถ่ายเด็กเนี่ยพี่
ไอ้นี่ดำดี
เอ้ย
ฟัน
ดูฟันพี่นี่ ไม่ต่างอะไรกัน โอ้โหนี่ค่าผินปูนเยอะ
นักเตะจะเข้าแล้วทุกคน มา ไม่มัน
ได้พี่เขาเพิ่งทำช่องฝากติดตามด้วย
เฮ้ยประตูเปิด คนนึง เรียกพี่บาสดิพี่บาสพี่บาสพี่บาสนี่เนี่ย เห็น
พี่ผมฝากไว้ที่น้องเป็นคนขับรถ
แค่นี้
ส่วนนี้ก็เป็นน้องๆที่มารอถ่ายแต่ว่าก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ
ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับงานบอลบอยนะครับทุกๆ situation ที่ผมทำเนี่ยก็คือทำจริงหมดเลยไม่ได้มีการเซตฉากในการทำงานแม้แต่อย่างใดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้สบายอย่างที่คิดนะครับมันไม่มีงานไหนสบายไม่มีงานไหนที่ทำแล้วไม่เหนื่อยนะครับต้องขอบคุณพี่แม็กซ์แล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนเลยนะครับปิดไฟแล้วครับตอนนี้นะครับก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ ที่ support ในแต่ละ scope งานในวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าผมจะพาทุกคนไปทำอาชีพอะไรอย่าลืมกดติดตามเด็กหนุ่มคนนี้ด้วยนะครับ Enjoy ครับผม แฝดปะเนี่ยแฝดปะ ครับผมไม่เชียร์ครับ ครับ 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 เฮ้ย เขาเรียกไปทำงานหมดแล้วลูก
ทำงานเยอะ
ไม่รู้เรื่องเลยพวกมึงเนี่ย ไม่เป็นไรพี่ขอบคุณมากครับ